ตอนนี้เราก็เฮ็ดนานพักแล้วเรียบร้อยแล้ว ก้อนทองมานี่มา ก้อนทอง ก้อนทอง มาช่วยปลูกผักแล้ว นี่โคนแล้วเราก็จะใช้หอมอันนี้เลยเนาะ เพราะว่าเห็นซื้อมากินเนาะ แต่ว่าคิดอยากปลูกก็เลยเอามาปลูก ปลูกได้นะหอม ที่มันเป็นหอมแบบนี้ปลูกได้เบิดเนาะ หัวใหญ่หัวน้อยปลูกได้เบิด แล้วเราก็จะมาตัดอันนี้ออก หรือบ่อยากตัดก็ได้เนาะ หรือบางคนจะเอาไปเนี่ยตัดออกน้อยๆ หรือบางคนจะเอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้เนาะ มันจะออกงอกเร็ว แต่ใจฮ้อนเนาะ ใจฮ้อนก็จะเอามาปลูกเลยนี่ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาตัดอันนี้ออกก่อนเนาะ อ่ะ ตัดไว้ก่อน ตัดทุกอันเลย เนี่ยหาก
ราก
ตัดหน่อยเดียวพอ
Root.
รูด อะไรรูด
I am Groot.
ได้เบิร์ด จะได้มีต้นหอมไว้กินทุกมื้อทุกมื้อเลย แล้วผักซีก็เนี่ยจะปลูกผักซี ผักหอมป้อมด้วย มีเม็ดสลัดด้วยนะ แต่อย่าปลูกเลย เนี่ย เม็ดผักซีก็แนะนำให้เอาไปแช่น้ำก่อนนะ แต่ว่านั่นแหละใจฮ้อนก็จะเอามาปลูกเน็บๆๆใส่เลย มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันแล้ว ง่ายๆนะคะ นี่ ไปอย่างนี้เลยเนี่ย แต่ไม่ต้องห่มให้มันมิดนะ ก็เหลือไว้นิดนึงเนี่ย ถ้าห่มมิดมันอาจจะเน่า ก็ปลูกห่างประมาณนี้ หรือจะห่างกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ชอบ ง่ายไหม ง่ายไหมคะ
เดี๋ยวทำที่ต้องเยอะปลูกแค่นี้เองเหรอ
ไม่ค่ะ ก็ยังจะปลูก นี่ไง นี่ด้วย ต่อกันไปเลย กินทันหรือเปล่าทีเนี้ย <laughs>
อืมชิว
นี่นะ โอ้ ปลูกง่ายง่าย ปลูกผักง่ายที่สุดละ อยากลองไหมคะ
ๆบอ
นี่เวลามันขึ้นมันก็จะเป็นแถวสวยงามเลย ถ้าเราปลูกเป็นแถวอย่างนี้ เอาลงอีกนิดนึงก็ได้นะเนี่ย ยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้ว มีดิน มีน้ำ ก็ขึ้นแล้ว ผักไม่ยาก จากนั้นก็
ชอบน้ำไหมต้นเนี้ย
ชอบแดด ชอบแดด ชอบ น้ำก็ชอบ แต่ไม่ได้ชอบเยอะ ชอบพอดีพอดี นี่โอ้ย สวยขึ้นมา ถ้าปลูกห่างมันก็จะงามนะ ถ้าปลูกถี่มันก็จะไม่งามถ้าปลูกห่าง แต่ว่าเราแบบ ไม่อยากเสียพื้นที่ไง เราก็ปลูก ถี่ๆหน่อย เพราะว่าการที่ปลูกห่างเนี่ย มันจะทำให้ไม่แย่งอาหารกัน มันก็จะงามได้เต็มที่และรากก็จะเดินได้เต็มที่ นะคะ เด้อพี่น้องเด้อ เย้เราปลูกหอมแล้วไปเบิ่งเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะกบให้มันลงไปอีกนิดนึงเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะมาปลูก ผักซีต่อเพราะว่าหัวหอมเปิดแล้ว แต่ว่าเราจะไซส์ไม้ช่วยนะคะ ก็คือแบบทำให้มันเป็นร่องๆเนาะ นี่ อย่างนี้ นี่ เพื่อเราจะได้เอาเม็ดผักซีลงไป หรือว่าจะเป็นทำเป็นหย่อมๆก็ได้ แล้วแต่เนาะ มัน
ขุดเป็นหลุมเนี่ยจุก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 
เป็นหลุมก็ได้ แต่ว่าอยากจะทำอย่างนี้ก็ได้ก็ง่ายดี นี่ทำงี้นะ จึกจึกจึก นี่เป็นร่องมันจะได้ตรงๆเนาะ ทำทุกอันเลย โอเคพอแล้ว
แล้วไงอ่ะดินยังไม่เรียบเลยนะ
ไม่เป็นไร คนขี้ค้านปลูกก็แบบนี้แหละ มาเอาตั้งมา ตั้ง
ต่างหวอ
มา
ต่างวัด
แต่ที่จริงก็เอาอันนั้นนี่มือเด้ เอาอันนั้นก็ได้เด้ เดี๋ยวเราจะขีดเป็นเส้นอย่างนี้ดีกว่า
อะไรจะมองเห็นเหรอ
เห็น ขีดเป็นเส้นอย่างนี้ดีกว่าเนาะทุกคน เนี่ยจะได้สั้นๆหน่อย ถามแฟนว่าชอบเป็นระบบระเบียบหรือชอบแบบว่ามันเป็น มั่วๆ จะเอาแบบไหนคะ มั่วๆก็คือหว่านไปเลยแล้วก็เอาดินมากบ
ไม่
ถ้าทำอย่างนี้ก็จะขึ้นมามันก็จะเป็นแบบ สวยงามอะไรเงี้ย
เออเออ
เป็นคนที่มีระเบียบ
เออ
นี่ คือทำเป็นหลุมมันช้าไปเนาะ ทำแบบนี้แหละ นี่โรยเม็ดตามร่องเลย นี่ อย่าลึกมากเนาะ แล้วก็แบบ อย่าให้มัน ฟู ใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้เนาะ แต่อย่าเยอะมาก <laughs> เพราะว่าถ้ามันถี่ อย่างที่บอก ถ้ามันถี่มันก็จะ ไม่สวย มันก็จะต้นเล็ก ดีไหม ปลูกง่ายไหมคะ
อืม
แต่จะขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องนะ อยู่ที่เม็ดพันธุ์ด้วย ว่าดีหรือเปล่า แต่ปลูกที่บนบ้านก็มีขึ้นมาแล้วนะ ผักชีนี่แหละ หอมป้อม ก็โรยไปให้เต็มเลย ตัดเวลาไปอีก 15 นาที ดูนี่ค่ะ มาดูนี่ นี่ พอเราโรยลงไปในร่องแล้วใช่ไหม เราก็จะกบแบบนี้ ทำไมเราถึงไม่กบเลย เดี๋ยวเราจะหลงนะคะ นี่กบแบบนี้ง่ายๆมากเลยอ่ะ ต้องกบมันนะ ไม่กบเดี๋ยวรากมันลอยนะคะ มันขึ้นมา หรืออาจจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำ นี่ จริงๆเขาต้องเอาไปกลิ้งกลิ้งเนี่ย คือเม็ดเดียวเนี่ย มันมี4ซี่เลยนะคะ เนี่ย 4ซี่ได้4ต้นเลยนะ แต่ทีเนี้ยอย่างว่าแหละ เราง่ายๆเนาะ อย่างนี้มันก็ขึ้นนะ แต่มันก็นานหน่อย ทำไมเอาไปแช่ นี่กบๆให้มันมิดเลยค่ะ ให้มันแบบไม่ให้มีโผล่ขึ้นมาเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ลึกมากนะ เดี๋ยวถ้ามันโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเอาทรายกบอีกทีหนึ่ง นี่ ง่ายมาก แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบเลอะมือ ก็ใส่ถุงมือได้นะ ตอนปลูกผักแต่ว่า บ่อยากให้มือเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย บ่อยากให้เล็บดำอย่างประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ เอาลงมันไปหน่อย เอามันลงไปหน่อย ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาทำทีหลังด้วยเนาะ <laughs> ทำไมไม่ทำไปเลยเนี่ย ทำงี้ก็ได้นะ ง่ายๆ สบายสบาย เป็นคนสบายสบาย สบายจนแบบว่า อะไรอะ สบายมากก็ไม่ดีนะ มันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเอง พอเสร็จแล้วสิ่งที่ลืมบ่ได้เลยก็คือ
รดน้ำ
รดน้ำจ้า รดเลยจ้า รดให้เปียกๆเลยนะ ตอนแรกอ่ะ มันต้องเปียกๆเลยอ่ะ ถ้าปลูกแบบนี้ปลูกตอนเช้าได้เนาะ แต่ถ้าปลูกเป็นผักแบบที่ปลูกด้วยรากอ่ะ แนะนำให้ปลูกตอนแลงตอนเย็น เพราะว่าถ้ามันโดนแดดเดี๋ยวมันจะเหี่ยว แต่อันนี้ก็ได้ปลูกได้ รดไปเปียกๆเลยนะคะ
จบ
รดอีก มันยังไม่เปียกถึงพื้นเลย
พอแล้ว
ถ้ามันแห้งมันไม่ขึ้นนะ
เนี่ยรดแล้วมันก็ งอยขึ้นมาแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร ยังไงก็ขึ้น
อ่ะอย่างวะ
วิธีรดน้ำผักนะ ก็จะไม่รดแบบ จึ้งอยู่ที่เดียวนะ ก็คือรดที่เดียวให้มันเปียกๆไปเลย ก็คือแบบกระจายกระจายค่อยๆให้มันเปียกไปเปียกไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะทำถ้าแบบเรารดไปแบบจื้ออย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็ให้มันเปียกทีเดียวอ่ะ มันจะทำให้ดินแน่น อันนี้ก็รดแบบเนี้ย รดแบบเนี้ย
ขออย่าง
พอแล้ว โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีผัก ให้ผักหอมบัวให้กินทุกมื้อเลย เดี๋ยวต่อไปจะปลูกอีกอย่างดีเนาะ ดูเบิ้งสวนถ่ายสวนให้ดูคือรกมากนะ อันนี้เป็น watercress เนี่ย แล้วก็มี กุ้ยช่ายออกดอกแล้วเนี่ย เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวได้นะ อันนี้มีใบเตย ผักกะเพรา มีตั๊กแตนด้วย <laughs> ตั๊กแตน เห็นปะ
อืม
อุ้ยสับปะรดใครปลูกอ่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาปลูกให้เบิ่งอีกนะคะ แต่ไม่รู้จะปลูกอะไรนะ เดี๋ยว นั่นแหละ วันนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย